สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Elden Ring นะครับ ซึ่งผมตอนนี้ผมอยู่ที่จุดนี้นะครับ เนี่ยครับ แดนต้องห้ามนะครับ เข้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะมีลิฟต์นะครับ ให้เราขึ้นมาข้างบนนะครับ พอขึ้นมาข้างบนเสร็จปุ๊บ มันจะมีทางเดินยาวๆนะครับ แล้วก็มันจะมีความมืดอย่างนี้เข้ามาปกคลุมเหมือนเป็นหมอกนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครนอนอยู่ เก็บไอเทมได้รูนทองคำนะครับ อุ้ยแฝดต้องสาบ แฝดต้องสาบมีสองตัวนะครับเพื่อนๆ เป็นบอสนะครับ ก็เอาไป เอาไป ตายตัวหนึ่งนะครับ มันร้ายจริงๆเลยอ่ะ มีอีกตัวหนึ่ง พยายามตีมันให้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เหมือนเรามาในอีก เหมือนประมาณอีกมิติหนึ่งของมันนะครับ ได้โลโลจอมทุบผู้ต้องสาปนะครับ เป็นธุลีโลโลนะครับ ได้ธุลีใหม่มานะครับ เพื่อนๆ จอมทุบผู้ต้องสาป เนี่ยครับ พอเราออกมาจากตรงนี้ที่ว่ามันเป็นเหมือนประตูนะครับ ทางเข้า เนี่ยครับ ยาวๆ นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้ นะครับ แดนต้องห้ามตรงนี้นะครับ ข้างหน้านั้นมันเป็นลิฟต์นะครับ ที่ผมบอก มันเป็นลิฟต์ที่เลื่อนลงมานะครับ หมายถึงว่าถ้าเรา ถ้าเราเดินมาทางนี้นะครับ มันจะเลื่อนลงนะครับ แต่ผมขึ้นมาจากแดนต้องห้ามนะครับ อันนี้คือแดนต้องห้ามนะครับ เพื่อนๆ ถ้าแดนต้องห้ามเรากลับหลังหันมาเราขึ้นตรงนี้นะครับ เราขึ้นตรงนี้มันจะเป็นลิฟต์นะครับ ให้เราขึ้นมา พอขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะเจอประตูข้างหน้านั้นใช่ไหมครับ ให้เราเดินมาเรื่อยๆ เดินมาตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ มันจะเจอหมอกสีดำนะครับ หมอกสีดำปกคลุมเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นั่นแหละครับ เข้าไปเจอกับแฝดต้องสาปนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel นะครับ วันนี้ก็ผมพาเพื่อนๆมาเจอบอสตัวนี้นะครับ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ